รัฐบาลอนุทินหวังชูเมกะโปรเจกต์ชวน Disney ลงทุนในไทยสร้าง Disneyland คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรวันนี้ผมเป้งบดินทร์การจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันในรายการ PostFOCUS ครับ โดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้สั่งการให้สำนักงาน อี อี ซี เร่งศึกษาหาความเป็นไปได้ในการจัดหาพื้นที่ในจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และฉะเชิงเทรา ในการจัดหาพื้นที่ในการสร้างสนามกีฬาขนาดใหญ่ที่สามารถจุคนได้กว่า แปดหมื่น ที่นั่ง และจัดหาพื้นที่สำหรับการสร้างสวนสนุกระดับโลกกว่า สามพัน ไร่ และศึกษาความพร้อมในการดึง Disney เข้ามาร่วมลงทุนในประเทศไทยครับ โดยเมกะโปรเจกต์ตัวนี้เป้าหมายคือการลงทุนเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว และหนุนโครงการสำคัญในการลงทุนอย่างรถไฟความเร็วสูง ที่จะเชื่อมสามสนามบินและสนามบินอู่ตะเภา ซึ่งคาดว่าจะใช้งบประมาณกว่า สองแสนห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท ถึง สองแสนเก้าหมื่นสองพัน ล้านบาทเลยทีเดียว ทั้งนี้ในการจะสร้าง Disneyland ในไทยก็จะต้องประกอบการพิจารณาหลายอย่างนะครับ ทั้งด้านกฎหมาย ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านเศรษฐกิจ และด้านสังคม รวมไปถึงข้อกำหนดต่างๆของบริษัท The Walt Disney Company ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งการจะลงทุนสร้าง Disneyland ในไทยนั้นจะต้องมีเงินลงทุนที่สูงมาก มีที่ดินขนาดใหญ่ ระบบขนส่งที่พร้อม เสถียรภาพทางการเมือง การอนุมัติจากรัฐบาลไทยและ The Walt Disney และศักยภาพการรับนักท่องเที่ยวจำนวนกว่าล้านคนต่อปี และคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไร หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับเราด้วยนะครับ และวันนี้ผมเป้งบดินทร์การ และรายการ PostFOCUS ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ